สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับเลขห้าตัวตรงออก แปด เก้า หก หก ห้า แปด เก้า หก หก ห้า เลขสามตัวบนออก หก หก ห้า หก หก ห้า เลขสองตัวบนออก หก ห้า หก ห้า เลขสองตัวล่างออก สี่ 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 ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ